หรือที่จะฟ้องเนี่ยฟ้องเพราะว่าถูกรีดไถหรือว่าถูกอุ้มถูกกระทำรุนแรงไหม
ฮะ
ดูข้อกฎหมายตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมหนี้สินพนันไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์โดยเฉพาะเรื่องของการชำระหนี้ทวงหนี้ไม่สามารถที่จะฟ้องร้องกันได้นะเฉพาะตัวหนี้สินนี้นะคะเนื่องจากประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา แปดร้อยห้าสิบสาม บัญญัติเอาไว้ชัดค่ะคุณผู้ชมอันการพนันหรือขันต่อนั้นท่านว่าหากก่อให้เกิดหนี้ไม่สิ่งที่ได้ให้กันไปในการพนันหรือขันต่อก็จะทวงคืนไม่ได้เพราะเหตุหามูลหนี้อย่างหนึ่งอย่างใดไม่ได้แบบนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมการทวงหนี้พนันไม่ใช่ไม่ใช้ช่องทางตามกฎหมายนะคะก็จะใช้การข่มขู่หรือว่าใช้กำลังแต่บางรายเนี่ยก็มีการเลี่ยงไปใช้การทำสัญญากู้เงินแทนก็มีเหมือนกันจะได้ฟ้องร้องชำระหนี้กันได้
ฮะ ก็
ค่ะ
นี่แหละ <coughs> เป็นความเสี่ยงนะเล่นแล้วอาจจะเสียหรือถ้าได้ก็ถ้าเจออะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่หนักกว่าเสียอีก
ใช่ค่ะอย่างเงี้ยเราไม่จบง่ายๆด้วยนะคะ
ครับ
ทิ้งท้ายกันด้วยเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมชวนกันสักหน่อยสำหรับใครที่พอจะมีกำลังนะคะวันที่สองเมษายนที่จะถึงนี้นะคะเวลา เก้านาฬิกาสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยเขาจะทำการไถ่ชีวิตโคกระบือจำนวนสองร้อยตัวค่ะโดยจะแบ่งออกเป็นโคหนึ่งร้อยยี่สิบตัวแล้วก็กระบืออีกแปดสิบตัวนะคะไถ่ชีวิตกันณรุ่งโรจน์ฟาร์มจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อนำไปให้คนตาบอดที่เป็นเกษตรกรและครอบครัวเอาไปเลี้ยงค่ะโดยผู้ที่ได้รับโคกระบือจากสมาคมไปนะคะมีข้อแม้ก็คือจะต้องไม่นำไปฆ่าหรือขายแต่สามารถจำหน่ายลูกเพื่อเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เท่านั้นค่ะในการนี้นะคะสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยขอเรียนเชิญท่านผู้ชมทำบุญช่วยเหลือชีวิตโคกระบือให้รอดพ้นจากการเชือดของโรงฆ่าสัตว์เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตนะคะวิธีการก็คือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยค่ะสาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานีเลขบัญชี หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด สี่ เจ็ด สาม สาม หนึ่ง หก ประเภทบัญชีกระแสรายวันชื่อบัญชีนะคะสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยหรือคุณผู้ชมสามารถจะไปไถ่ชีวิตโคกระบือแล้วก็แจ้งให้สมาคมเขาจะไปรับมอบนำไปให้คนตาบอดแล้วก็ครอบครัวเอาไปเลี้ยงได้เลยค่ะสามารถที่จะติดต่อสมาคมนะคะช่องทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ค่ะ ไลน์ ไอ ดี ก็คือ แอท ที เอ บี ซี สองศูนย์หนึ่งหก หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ขึ้นให้เลยนะคะอยู่บนหน้าจอนี้ค่ะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ หก หก ห้า หก หรือติดต่อที่ศูนย์ประสานงานสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยเลขที่ หกสิบสามทับสามเจ็ดสี่ หมู่ หก ตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี รหัสไปรษณีย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ ค่ะกิจกรรมนี้นะคะเป็นการทำบุญให้ชีวิตใหม่กับโคกระบือแล้วก็ยังได้ช่วยให้พี่น้องคนตาบอดมีงานทำที่มั่นคงมั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนด้วยตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงค่ะขอความร่วมมือคุณผู้ชมนะคะที่เดินทางไปร่วมกิจกรรมในการไถ่ชีวิตโคกระบือกับสมาคมด้วยตัวเองเนี่ยกรุณาสวมเสื้อสีม่วงซึ่งเป็นสีประจำวันพระราชสมภพในกรมสมเด็จพระเทพเนื่องจากในวันที่สองเมษายนนะคะเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์ท่านค่ะ
ครับอ่ะสำหรับคนที่สนใจนะครับพักครู่หนึ่งท่านผู้ชมช่วงหน้ามาดูเรื่องของสลากฮะ นี่ก็ยัง